สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ วันนี้เสนอเป็นตอนที่2ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้วผมได้กล่าวสรุปถึงตำแหน่งและกระบวนการแต่งตั้ง รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2489 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2490 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2492 ไปแล้ว มาในตอนนี้ผมจะได้กล่าวถึงเรื่องเดียวกันในรัฐธรรมนูญฉบับต่อๆมาอีกดังต่อไปนี้ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2475 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2495 ได้บัญญัติเกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในมาตรา 17 มาตรา 18 มาตรา 19 และมาตรา 23 โดยมีข้อความที่พอสรุปได้ดังต่อไปนี้ 1. พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งผู้ใดผู้หนึ่ง ด้วยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ 2. ในกรณีที่พระมหากษัตริย์มิได้ทรงแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามข้อ 1 ให้คณะองคมนตรีเสนอชื่อผู้ใดผู้หนึ่งต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอความเห็นชอบ แล้วให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรประกาศในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์แต่งตั้งผู้นั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในกรณีที่ไม่มีคณะองคมนตรีให้คณะรัฐมนตรีทำหน้าที่ดังกล่าวแทน 3. ในระหว่างที่ไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามข้อ 1 หรือข้อ 2 หรือในกรณีที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งได้รับแต่งตั้งตามข้อ 1 หรือข้อ 2 ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้ประธานองคมนตรีทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราว ในกรณีที่ไม่มีคณะองคมนตรี ให้คณะรัฐมนตรีทำหน้าที่แทนประธานองคมนตรี 4. ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลงให้คณะองคมนตรีเสนอพระนามผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พุทธศักราช 2467 ต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอความเห็นชอบแล้วให้สภาอัญเชิญองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบไป แล้วให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรประกาศเพื่อให้ประชาชนทราบ ในระหว่างที่ยังไม่มีประกาศองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามข้อนี้ ถ้าไม่มีการแต่งตั้งผู้ใดเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไว้ตามข้อ 1 หรือข้อ 2 แล้วก็ให้ผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน แต่ถ้าไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ดังกล่าว ก็ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน ในกรณีที่ไม่มีคณะองคมนตรี ให้คณะรัฐมนตรีทำหน้าที่แทนคณะองคมนตรีหรือประธานองคมนตรีแล้วแต่กรณี ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 ได้บัญญัติเกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไว้พอสรุปได้ดังต่อไปนี้ 1. พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งผู้หนึ่งผู้ใดด้วยความเห็นชอบของรัฐสภาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ 2. ในกรณีที่พระมหากษัตริย์มิได้ทรงแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามข้อ 1 หรือในกรณีที่ไม่สามารถทรงแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ ให้คณะองคมนตรีเสนอชื่อผู้ใดผู้หนึ่งต่อรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบ แล้วให้ประธานรัฐสภาประกาศในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์แต่งตั้งผู้นั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ 3. ในระหว่างที่ไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามข้อ 1 หรือข้อ 2 ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน และในกรณีที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งได้รับแต่งตั้งตามข้อ 1 หรือข้อ 2 ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้ประธานองคมนตรีทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราว 4. ในกรณีราชบัลลังก์หากว่างลง ให้คณะองคมนตรีเสนอพระนามผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช 2467 ต่อรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบ แล้วให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบไปและให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ ในระหว่างที่ยังไม่มีประกาศองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามข้อนี้ ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน แต่ในกรณีที่ราชบัลลังก์ว่างลงในระหว่างที่ได้แต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไว้ตามข้อ 1 หรือข้อ 2 หรือระหว่างเวลาที่ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามข้อ 3 ก็ให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั้นๆแล้วแต่กรณี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต่อไป จนกว่าจะได้ประกาศองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ และในกรณีที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งได้รับแต่งตั้งไว้ และเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต่อไปหากไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราว ท่านผู้ชมครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2517 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2521 ได้บัญญัติเกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์โดยมีจำนวนมาตราและข้อความเช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 ทุกประการ เว้นแต่เลขมาตราเท่านั้นที่แตกต่างกัน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในตอนที่ 2 ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ